สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสุภูสุขครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมนะครับ สวัสดีอยู่ที่โกรังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับมา พาพี่น้องมาเบิ่งชมความอุ่นอัวตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมการเตรียมงาน เตรียมอุปกรณ์เวทีเครื่องเสียงไฟแสงสีเสียง นะครับที่จะออกเดินทาง ไปหนาการหนางานนะครับนี่ F1 โอ้ยมีแต่ตู้ตัวนี้โอ้ย F1 นี่เพิ่นไป2 step เพิ่นได้ไปก็มามูกับไปว่าซั่นตู้เพิ่นเบิ่งตู้นี่นะครับตู้ลำโพงที่จะไปกับหมอรำนะครับหมอรำเรื่องเนาะ นำโดยเพชรอีสานเนาะคุณเบส24แต่ว่าเทคครับแล้วก็เสียงกลางว่าเทค24ใบ กับทีมงาน F1 เนี่ยเพิ่นสิไปครับนี่เพิ่นยามบ่มีงานหมอรำหมู่ก็สิไปนี่จัดของไปหมอรำสิ่งนี่คือปุ่นไฟแสงสีเสียงเพิ่นสั่งมาใหม่พุ่น โอ้ไฟกับใหม่ เครื่องเสียงกับใหม่ คนงานก็ ใหม่แน่เก่าแน่ปะปนกันไป
เล่นไฟเนี่ยเขาเต้นอะไรอยู่บ่ล่ะ
พุ่นพุ่นโอ้ยไฟ อลังการปุ่นไฟใหม่
บอกเงื่อนไม่กับตัวเลยไม่
หน่วยเฒ่าแก่กับธรรมดาไฟต้องดี
แหม ขาค้างอีกแล้ว
พูน ตู้ก็ไม่
ผมไม่กันตัวไม่ได้ดีๆดิ
ไป
ผมก็พูดอยู่ หมวกบีมบ่เคยระบหมวกบีม
ขึ้นแล้วเรียบร้อย
10 ตัวบ่10 อันบ่
ตัวนี้ของบักปอ
สายไฟ สายไฟก็ไม่นี่
เขาขึ้นหกคนแล้ว
สายไฟก็ไม่ครับนี่
เอามาอีกที่สี่
ตัดไม่
ถูกต้องไหมกูมาถูกต้องแล้ว
ตัด โอ้ย
กว่าเข้าไปเลยของมันจะแตก
นะครับเป็นไฟไหม้แสงสีเสียงมานะครับ สำหรับ F1 ของเรานะครับ ฤดูกาลนี้ของใหม่ เกือบเบิดทุกอย่าง เสียอย่างเดียวลังๆบ่ใหม่ครับเพราะว่าถาบ่ไหวแล้วว่าสันเนี่ยเขาออกงาน เอาของเก่าไปก่อน
ล็อกตัวละล็อกละ มันมีอยู่สี่ล็อก
นะครับ ฝากไว้นะครับเด้อสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ นะครับมีไว้ค่อยบริการทุกระดับชั้นทุกราคา หมอลำนักร้อง ทั่วฟ้าเมืองไทยครับจ้างได้ครับผม ผ่านอุบลสายัณต์ซาวด์เฮาก็ได้เพิ่น ตั้งปุ่นยังก็ซกมวยบ่โอ้กินเขาครับตั้งปุ่นก็กินเขา รถแห่กับเพิ่งไปงานมาใหม่ๆเพิ่น เมืองไฟ พี่นี่ครับ นี่แหละก่อนสิออกงานมันก็วนหัวได้จักหน่อยเตรียมการเตรียมงานเตรียมเวที มันมีหลายชุดหลายหน่วยก็เลยยากลำบากแน่จักหน่อยเป็นแต่ปวดหัวน้ำเฒ่าแก่ดอกเพิ่น คันออกงานไปแล้วก็ใครแน่บ่ได้เงินมาไหลมาได้มาได้แล้วครับเนี่ยตอนนี้ก็มีแต่ลงทุนซื้อเพิ่น บางหน่วยก็ได้ ของใหม่บางหน่วยก็ซ่อมเอา เดี๋ยว นะครับ บางหน่วยก็ได้ ก็ได้ซ่อมเอา คันหน่วยของเฒ่าแก่ก็ซื้อเอาเองว่าซั่นซื้อใหม่ว่าซั่น <laughs> เพราะงั้นนะครับการให้เช่าสอมแซมนี่มันก็เป็นวิชาการเรียนรู้นะครับ เป็นวิชาติดตัวไปนะครับเด้อ น้อยได้เสือแต่ของใหม่มันก็บ่ได้ซ่อมก็บ่มีความรู้ปานใดนะครับนั่น ตายมากก็ซ่อมบ่เป็นซ่อมเด้ บ่สู้ได้พวก คนซ่อมนี่คนซ่อมนี่เขาซ่อมเป็นแกะมานี่เขาซ่อมในเบิดเลยนะครับแกะมาเขาก็ซ่อมมาเอานะครับ อันใดพอซ่อมได้ก็ซ่อมอันใดซ่อมบ่ได้เขาก็จังซื้อใหม่นะครับเนาะนี่นะครับส่วนทีมงานเฮา ร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละเวลาว่างก็ซอยกันคนละไม้คนละมือย่างขี้ไร่ก็ต่อปลั๊กไฟเป็นก็ยังดีไปซอยกันนี่เพิ่น ตั้งเพิ่นก็กินข้าว แล้วก็แล้วมาเฮ็ดเวียกต่อเพิ่น บางทีมงานก็เตรียมตัวออกการออกงานนะครับเพราะว่าสิออกวันสามมื้อมื้อฮื้อเฮาแล้ว เฮาก็ต้องเตรียมของให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างก่อนออกงานไปหน้างานจังสิบ่ได้ยากลำบาก สำหรับออนทัวร์2เฮาก็โอ้ ลงตัวแล้วครับแต่ออกงานมาหลายงานแล้วใครเนี่ย กะยังบ่ทันครบปานใดกะคอยหาเงินซื้อเอาอีหยังที่ขาดเหลือ ขาดเหลือเอาเฮาจะไปซื้อเอา ช่วงนี้มีหยังก็เอาไปก่อน คือไฟที่พื้นนี่เฮาก็บ่ทันมีเงินหลายพอซื้อเอาใหม่ ออกงานหลายก็จังเอาเงินมาซื้อเอา นี่นะครับบรรยากาศที่โกดังอุบลสายันเศร้ากับประมาณนี้นะครับ มื้อนี้อาจารย์สายันบ่อยู่ครับอาจารย์สายันไปที่อำเภอ อยุธยาโอ้ยอำเภออยุธยาว่าซั่น อำเภอโรจนะเนาะหรืออำเภอโรจนะนี่แหละจังหวัดอยุธยาเนาะไป ดูแลเครื่องเสียง เสียงอีสานกับประจำวงเสียงอีสานคืออุบลสายันเศร้านี่แหละครับผม นี่ครับ บางทีมกำลังกินข้าว นี่ทีมนี้กำลัง ขนนางหลานขนแป้นไม่อัดเทคไม่อัดเทคตีนเป็ดให้มันครบบ่ครบก็ซื้อใส่ หาใส่ ผลตั้งผลกินข้าว กินข้าวปานซกมวยเขาว่า เฮ็ดงานปานคนป่วย ผลทีมงาน กินข้าว นี่รถแห่กลับไปมางานมาใหม่ๆกลับมาล้างรถนี่ดีเลยครับนี่ โชเฟอร์ ยีเรียน ไปงานกลับมาทุกครั้งก็ต้องล้างรถ ก็ค่อยรับตังค์ คือรับตังค์แล้วก็จังล้างก็ได้ ครับรถแห่บนสายเศร้าหน่อยหนึงเด้อครับนี่เด้อใครสนใจก็ติดต่อทางอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ 20,000 พุ่นละนี่ พุ่น จอเด่นก็ได้ ตู้ระบบ ตู้เบียดตู้เสียงกลางหันได้เลยครับนี่ใครสนใจก็ โทรกันเข้ามา จับจองคิวงานได้เลย ว่างหลายครับช่วงนี้ รถแห่รถบ่แห่ก็ว่างครับ อ่ะ เดินไปเดินมาเดินไปก็มาเบิ่งทีมงาน F1 วนว่าใกล้สิแล้วเดี๋ยวนี้ปุ่นมีแต่เครื่องเสียงเลยนี่ ขนาดรถคันนี้มีแต่เครื่องเสียงเต็มอายะไฟแสงสีเสียงเต็มมันไม่มองขึ้นอยู่นี่ นี่แหละครับเพื่อผลงานเขาก็ต้อง คู่แข่งเขาหลายเขาต้องใส่ไฟหลาย ใส่หน่อยบ่ได้เด้ มันสิแพ้เขา
ใจขาด
เอาใส่สิขาจะห่อนนะ อากาศก็ห่อนแน่จังหน่อย เอาสู้ๆกัน เตรียม นี่ล่ะ เตรียมมาให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างออกงานไปแล้วมันจังสิ มันลำบาก เตรียมเอาขึ้น เตรียมไฟเตรียมฟืนเตรียมมิก มิกก็ต้องเอาขึ้นได้นี่ ไปงานบ่มีมิก บ่ได้เด้ เตรียมของเอาของครบเด้อ นะครับ อุบลสายซ่าเขาก็มีภาพยนตร์นะครับเด้อฉายฟิล์มนี่ ฉายฟิล์มเขาก็มีเด้อฉายดิจิตอลก็มีครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือ
ปวดไหล่นิด
นี่ละ จากนั้นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลด้วยครับเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ